ถ้าเราจะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอริยสัจดีเนี่ยนะ การที่เอาปกิณกะ คือข้อรายละเอียดโดยประการต่างๆเกี่ยวกับอริยสัจเนี่ยจะช่วยทำให้เรา ศึกษาอริยสัจอย่างเข้าใจ พระธรรมทั้งหลายที่มีความลึกซึ้งเนี่ยนะถ้าว่าตรงๆโดยคำเฉยๆเนี่ย บางท่านอาจจะมองไม่เห็นความลึกซึ้ง แต่เมื่อเอานัยยะหรือเอาวิธีการต่างๆมาจับมาเป็นเครื่องวัด เราจะเห็นความลึกซึ้งของ ธรรมะเลย โดยเฉพาะอริยสัจเนี่ยนะ ถ้าเอาหลักการโดยประการต่างๆซึ่งท่านวินิจฉัยไว้12อย่างนะถ้าเป็นที่อื่นก็12อย่าง ตรงนี้ก็ ผู้รวบรวมก็ยกเอามา15หัวข้อนะครับในการวินิจฉัย อันถ้าเราผ่านการพิจารณาทั้ง15หัวข้อ ใหญ่เนี่ยนะ จะทำให้เข้าใจอริยสัจได้อย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้น อริยสัจซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วว่ามี4ประการคือ1ทุกขอริยสัจ2สมุทัยอริยสัจ3นิโรธอริยสัจ4นิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจหรือชื่อเต็มๆก็ว่าทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ อริยสัจนั้น ก็เราเริ่มมาศึกษาโดยการวิเคราะห์ลองวิเคราะห์ศัพท์ดู อย่างเช่นทุกขสัจเป็นต้นเนี่ยเป็นอย่างไร ทุกขสัจนี้อย่างที่เรารู้กันว่ามาจากคำว่าทุบวกคำว่าขังนะทุบวกขัง ก็ซ้อนกอไก่เข้ามาอีกตัวหนึ่งเรียกว่า ทุกขัง โดยศัพท์นั้นทุนี่แปลว่าน่าเกลียด ขังนี่แปลว่าว่างเปล่าเหมือนอากาศ ทุน่าเกลียดขังว่างเปล่า ไม่ใช่ห้องขังนะคนละในกัน แต่ว่าขังในที่นี้หมายถึงความว่างเปล่าประดุจอากาศดุจช่องว่างนะ นั้นรวมซ้อนกอไก่เข้ามา คือ กะขะขังงะเนี่ยถ้าขอไข่อยู่ข้างหลังนะซ้อนกอไก่ได้ตามหลักไวยากรณ์เขา มันก็เรียกว่าทุกขังก็เลยแปลว่าน่าเกลียด ก็บอกว่าคำว่าทุกขังเนี่ยแปลว่า น่าเกลียดบวกว่างเปล่าจะเป็นยังไงก็คือเท่ากับว่าน่าเกลียดเพราะเป็นที่ตั้งแห่งอุปัทวะไม่ใช่น้อย ก็ อย่างที่รู้กันว่าตัวทุกข์ทุกข์คืออะไรคือชาติทุกข์ชราทุกข์เป็นต้นใช่ไหม ชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสนี่เรียกว่า ตัวทุกข์หรือโดยย่อคือขันธ์ห้า นี่ขันธ์ห้าเหล่านี้ที่เป็นทุกข์เนี่ยนะเพราะว่ามันเป็นที่ตั้งแห่งอุปัทวะอันนี้พูดแบบไพเราะนะ ถ้าพูดแบบไทยๆเลยเรียกว่าเป็นที่ตั้งแห่งอุบาท ก็ถามว่า สะเดาะเคราะห์เอาอะไรไปสะเดาะเคราะห์ เอาอะไรไปแก้อุบาทก็เอาขันธ์ห้านั่นแหละขันธ์ห้ามันตัวอุบาทมากมายเลยแหละอุบาทสารพัดชนิดเกิดที่ขันธ์ห้านะอุบาทบางอย่างลงที่รูปอุบาทบางอย่างลงที่นามโรคทั้งหลายแหละเรียกอุบาททางของรูปขันธ์ใช่ไหม ถ้าเป็นโทสะเจตสิกนี้อุบัติทาง อุบาทของนามนะ ปล่อยให้โทสะเจตสิกเกิดบ่อยๆนี่นามเสียหายหมดนะถูกเผาเกลี้ยงหมดอ่ะ มันก็เรียกว่าเป็นที่ตั้งแห่งอุปัทวะเป็นอเนกประการ เป็นที่ตั้งแห่งความเสียหายไม่มีที่สิ้นสุด คือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องขันธ์ห้าเนี่ยนะมันเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดเลย ไม่มีอะไรปัญหาใหญ่กว่าเท่าขันธ์ห้า นะปัญหาเรื่องอบายภูมิก็ไม่ได้เป็นเรื่องเล็กน้อยใช่ไหม ปัญหาเรื่องมนุษยภูมิก็เรื่องใหญ่โตเหมือนกัน แม้กระทั่งการสร้างโรงพยาบาลก็เพื่ออะไรนะ ก็เพื่อซ่อมขันธ์ห้าวิชาร่ำเรียนก็เพื่อเรียนขันธ์ห้าในโลกนี้ว่าตรงๆเลยนะวิชาที่ต้องเรียนทั้งหมดคือขันธ์ห้าเรียนเรื่องขันธ์ห้านี่แหละ แต่ว่าโดยรวมๆนะวิชายิ่งชาวโลกโดยมากเรียนเรื่องมหาภูต เรียนมหาภูตซะส่วนใหญ่เลยนะกฎเกณฑ์กติกาเกี่ยวกับมหาภูตทั้งนั้นแหละ ไม่พ้นมหาภูตหรอกไม่พ้นธาตุดินน้ำลมไฟอยู่เท่านี้แหละ มันอันตรายมากมายเนี่ยนะเกิดขึ้นโดยอาศัยขันธ์ห้า อุปัทวะอีกซื่อหนึ่งก็ความหมายว่าอันตรายนั่นเอง ทีนี้คำว่าว่างเปล่า ว่างเปล่านี้ ใครจะ ทำให้มันเป็นดังที่ตัวเองต้องการเนี่ยไม่ได้ ก็เลยบอกว่าว่างจากความยั่งยืนว่างจากความสุขว่างจากความงามแล้วก็ว่างจากอัตตา ถ้าเอาชีวิตหนึ่งชีวิตมาตั้ง เอาชีวิตหนึ่งชีวิตมาตั้งนะถ้าเราเอาชีวิตใครก็ได้หนึ่งคนมาตั้งเริ่มมองชีวิตของเขาตั้งแต่เกิด เจริญเติบโตขึ้นมาโดยลำดับเจริญวัยโดยลำดับ เจริญวัยนี่แปลว่าอะไรนะถ้าโดยศัพท์เนี่ย เจริญบวกเสื่อมอ่ะคิดว่าเจริญด้วยความเสื่อมไปโดยลำดับ แปลว่าเสียหายโดยลำดับ แม้แต่ภาษาไทยฟังดีมากไปเจริญวัยใช่ไหม วัยเจริญ แปลว่าเจริญด้วยความเสื่อมเป็นไปโดยลำดับ เสื่อมมากเสื่อมทุกวัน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  ทีนี้เมื่อเสื่อมมากๆเข้ามากๆเข้าเนี่ยนะในที่สุดก็ตายไป ตายก็ไม่ใช่ว่าจะเก็บซากศพได้คงทนถาวรอะไรใช่ไหม ในที่สุดในระยะยาวเนี่ยนะแม้แต่กระดูก ยังไม่เหลือเลยนะแหลกเป็นผุยผงไปหมดเลย ถามว่าชีวิตตั้งแต่เริ่มต้นจนตายขึ้นอืดพองแล้วกระดูกแหลกเป็นผุยผงเป็นที่สุดของรูปขันธ์เนี่ย แล้วเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ก็อาศัยไอ้โครงสร้างอันนั้นแหละเกิดขึ้นเนี่ย มันจะยั่งยืนอะไรไหม ไม่ยั่งยืน แล้วก็ จึงไม่มีความยั่งยืนอยู่ในตัวเองเลยแล้วก็ไม่มีความสุขที่แท้จริงอยู่ ในตัวนั้นเลย ก็ไม่มีความงามอยู่ใน สิ่งนั้นโดยแท้จริงเลยแล้วก็ไม่มี อัตตาหรือไม่มีใครอยู่ในนั้นนะ เพราะ ผู้ที่พิจารณาดูกองทุกข์เนี่ยนะ กองทุกข์แล้วจะเห็นแต่สภาพแบบนี้แหละ คิดพิจารณาใคร่ครวญยังไงก็จะมีอยู่แค่นี้แหละทุกขังอ่ะนะ ก็คือ เต็มไปด้วยอุปัทวะหาความเที่ยงความยั่งยืนความสุขความงามและอัตตา ไม่ได้เลย อันนี้ก็คือวิเคราะห์โดยศัพท์นะแต่โดยศัพท์นี้ทำให้เข้าใจความหมายเพราะคำทั้งหลายเป็นที่ตั้งแห่ง ความหมายเพราะฉะนั้นก็จะเข้าใจความหมายของทุกข์จริงๆนะแต่การคิดถึงคำว่าทุกข์เนี่ยจะต้องมองตั้งแต่เกิดจนถึง กระดูกแหลกเป็นผงนะจึงจะเห็นชัด แต่ถ้ามองแค่ ขณะเดียว ถ้าเอาเป็นแค่ขณะเป็นขณะนะถามว่า ชีวิตมันน่ากลัวตรงไหน รูปสวยๆเสียงเพราะๆกลิ่นหอมๆรสอร่อยๆ อากาศดีๆเนี่ยนะสุขภาพที่ดีมันน่ากลัวตรงไหนใช่ไหม มันจะไม่น่ากลัวหรอกถ้ามองแค่เรียกว่าเจาะแค่เป็นแค่แต่ละขณะเฉยๆนะแต่ถ้ามองภาพรวมแล้วค่อยๆซอยละเอียดยิบละเอียดละเอียดละเอียดลงไป จะเริ่มเห็นถึงความไม่เป็นสาระแก่นสาร จะเริ่มเห็นความ น่าเกลียดและก็ว่างเปล่าอย่างชัดเจน แต่โดยศัพท์ท่านบอกว่า ทนได้ยาก ไอ้คำว่าทนได้ยากนี่หมายความว่า อยู่สภาพเดิมไม่ได้นั่นเอง นะทนได้ยากหรือบีบคั้นหรือทนสภาพเดิมไม่ได้ ฉะนั้นคำว่าทุกข์ทนได้ยากหรืออยู่สภาพเดิมไม่ได้นั่นแหละประกาศถึงอะไร ถึงความไม่เที่ยงใช่ไหมเพราะว่าการที่เราจะเข้าใจทุกข์ก็คือเพราะสิ่งนั้นไม่เที่ยง เช่นสุขเวทนาเนี่ยนะเอ๊ะขณะที่กำลังได้รับความสุขจะว่าฉันทุกข์ได้ยังไง แต่บอกเที่ยงไหมล่ะ ไม่เที่ยง และสิ่งที่ไม่เที่ยงมันสุขหรือเป็นทุกข์ล่ะ รู้ชัดเลยว่าเป็นทุกข์จริงๆ นั้นทุกข์นะจำง่ายๆก็คือน่าเกลียดกับ ว่างเปล่า จำไว้สองอย่างนะน่าเกลียดว่างเปล่าเรียกว่าทุกข์ทุกขสัจก็คือสิ่งที่น่าเกลียดและ ว่างเปล่า ส่วนสมุทัยแยกเป็นสามคำสังบวกอุทะบวกอายะรวมเป็นสมุทยะเนี่ยนะ สังก็แปลว่าประกอบพร้อม อุทะแปลว่าการเกิดขึ้น อายะแปลว่าเหตุ รวมศัพท์ตามไวยากรณ์เรียกว่าสมุทยังหรือสมุทยะแปลว่าเหตุคือการเกิดขึ้นแห่งทุกข์เพราะฉะนั้นโดยศัพท์สมุทัยแปลว่าเพราะเป็นเหตุเกิดแห่งทุกข์ ตัวที่ ยังทุกข์หรือตัวที่เป็นเหตุ ประกอบให้ทุกข์เนี่ยเกิดขึ้น เหตุที่มันประกอบให้ทุกข์เนี่ยเกิดขึ้น เหตุอันนั้นแหละเรียกว่า สมุทัยเนี่ยนะ ส่วนทุกขนิโรธเนี่ยนะ ทุกขนิโรธเน้นไปที่นิโรธศัพท์ก่อนนี้ก็แปลว่าไม่มีนี้ไม่มี เป็นอุปสรรคกันนะนี้ไม่มี โรธะแปลว่า ผู้ท่องเที่ยวสงสารหรือเรือนจำอันนิโรธก็คือไม่มีการท่องเที่ยวไปในสังสารทุกข์ก็ได้ไม่ต้องอยู่ในเรือนจำคือ ขันธ์ห้าอีกต่อไปก็ได้นะ เพราะฉะนั้นแปลว่าความไม่มีการท่องเที่ยวไปในสงสารเพราะว่างจากคติทั้งปวงพระนิพพานนั้นไม่ใช่คติห้า คติมีห้านะคตินี้แปลว่าที่ไปที่ไปมีอยู่ห้าอย่างหนึ่งนรกสอง เดรัจฉานสามเปรตสี่มนุษย์ห้าเทวดาพระนิพพานไม่ใช่คติห้าอันพระนิพพานนั้นว่างจาก คติทั้งปวง อันทุกขนิโรธก็คือความดับสนิทแห่งทุกข์ก็คือไม่มีทุกข์อยู่เลย นะไม่มีทุกข์ เรียกว่าไอ้น่าเกลียดก็ว่างเปล่าไม่มีร่วมอยู่กับ พระนิพพานเลยนั่นนะ อันพระนิพพานนั้นจึงเรียกว่าเป็นความดับสนิทแห่งกองทุกข์หรือความไม่มีทุกข์โดยประการทั้งปวง ส่วนทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาเนี่ยนะ ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทานั้นย่อมดำเนินไปสู่ความดับทุกข์เพราะมุ่งหน้าต่อนิพพาน ด้วยอำนาจอารมณ์ มรรคนั้นมีพระนิพพานโดย อารมณปัจจัยเนี่ยนะโดยอารมณ์และเป็นปฏิปทาเพื่อความดับชาติชรามรณะเป็นต้นดังกล่าวไป โดย ความมุ่งหมายเนี่ยนะอริยมรรคเนี่ยมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ใช่ไหม แต่ขณะที่มีพระนิพพานเป็นอารมณ์เนี่ยดับวัฏฏะ ดับชาติชรามรณะเนี่ยนะ อันนี้ก็เป็นการเรียนโดยศัพท์เฉยๆนะเป็นการวิเคราะห์ศัพท์ว่าทุกข์คืออะไรสมุทัยคืออะไรนิโรธคืออะไร แล้วก็ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาคืออะไร ว่าโดยสรุปก็คือทุกข์ก็คือน่าเกลียดและว่างเปล่าสมุทัยก็คือเหตุการเกิดขึ้นแห่งทุกข์หรือเหตุ ที่ทำให้ทุกข์เนี่ยเกิดขึ้นพร้อม ทุกขนิโรธก็คือปราศจากทุกข์โดยประการทั้งปวงเนี่ยนะความสิ้นทุกข์ ส่วนมรรคก็คือข้อปฏิบัติที่ ดับทุกข์ แทงตลอดนิโรธหรือตรัสรู้นิโรธอันนั้นแหละเป็นมรรคนั่นนะ อย่าลืมว่าในสามอย่างเนี่ยนะสิ่งที่ปฏิบัติได้มีอยู่อันเดียว คือมรรคสัจนะ สัจจะที่เป็นสัจจะที่ต้องปฏิบัติเจริญขึ้นมีอยู่สัจจะเดียวส่วนสัจจะที่เหลือมีตาม ธรรมชาตินั่นนะ แต่ถ้าจะกล่าวว่าตามธรรมชาตินะนิโรธนิพพานอยู่ตรงไหนอะ นั่นนะถ้าฟังไม่ดีเหมือนกับว่าเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนเนาะพระนิพพานเนี่ยนะ เหมือนกับว่า ความหายโรคเนี่ยนะความหายโรคเนี่ยมันอยู่ที่ไหน พูดถึงการรักษาแบบรักษาคนป่วยใช่ไหม อ้าวคนป่วยมีสมุฏฐานให้ป่วยแล้วก็กินยาพอกินยาแล้วหายป่วย ไอ้ความหายป่วยนี่ตกลงมีหรือไม่มี มีใช่ไหม ถ้ามีมันอยู่ตรงไหน มีตรงที่ว่าหายโรคแล้วอ่ะ <laughs> ก็รักษาโรคจนกว่าจะหายนั่นแหละเรียกว่า หายป่วยแต่ถ้าเราไปพร่ำบ่นโดยที่ไม่มีการรักษาร้องเรียกหาแต่ความหายป่วยนี่เป็นไปได้ไหม ก็ไม่ได้นี่นะเพราะฉะนั้น ตัวที่สำคัญที่สุดอยู่ที่ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาหรืออยู่ที่ข้อปฏิบัตินั่นเอง